ค่ะ
เลิกคุยทั้งอำเภอให้เธอคนเดียว
เพื่อเธอคนเดียว
ไม่ต้องไปอ่านตามข่าว
เล่าให้ฟัง
อันนี้กรรชัยกำเนิดพลอยเล่าให้ฉันฟัง
เชิญค่ะแม่
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย อีเด็กเจนนี่เนี่ยมันจะไม่ซวยเลย
ค่ะ เออ
ถ้ามันไม่ปากเก่ง
อ
อืมื
ม
คือเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะเลิกคุยทั้งอำเภอหรือเพื่อเธอคนเดียว
เพื่อเธอคนเดียว
จนวันหนึ่งตอนแรกเขาตกลงนี่นี่นี่มิวสิกวิดีโอนี่เห็นไหม
เออ music music
ฮะ
ค่ะ
music หน่อย
มิวสิกวิดีโอนี่คุณเห็นไหมฮะ ปรากฏเออดูในยอด YouTube ซิวันนี้มิวสิกวิดีโอเลิกคุยทั้งอำเภอ
สามร้อยกว่าวิวสามร้อยล้านวิว
สามร้อยกว่าล้านวิว
ใช่
สามร้อยกว่าล้านวิวถ้าได้ค่าวิวจาก YouTube จริงก็ได้หลายล้านบาทแล้ว
ค่ะ
ก็ล้านหนึ่งได้สามหมื่นอ่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ล้านหนึ่งได้สามหมื่นร้อยล้านได้เท่าไหร่
อ่ะคูณหารไป
เท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบล้านวิวอ่ะ
สามร้อยห้าสิบล้านวิว
จุกจุกแม่
ครั้งแรกที่เอาไอ้เด็กคนนั้นออกมาเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายชื่อ
น้องนายน้องก้าวน้อง
น้องก้า น้องก้าว
น้อง
ก้าว
น้องก้าว
ก้าว
ภาษาอังกฤษเรียกนายภาษาไทยเรียกก้าว
มึงดัดจริตนะตั้งแต่หัวมึงจะทำอะไรมาเนี่ย
<laughs>
ปรากฏนี่ ไปเอาน้องก้าวมาอันนี้คือคุณหนุ่มกรรชัยเล่าให้ฉันฟังเมื่อคืน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเย็น เขาบอกอย่างนี้ ปรากฏสามร้อยห้าสิบล้านวิวถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณสักได้เงินหลายล้านอยู่
ลองหารสิลองคูณสิ
ถูกต้องไหมอ่ะไปคิดเล่นๆรู้สึกร้อยล้านฮะ
คูณคูณสิ
สามล้านกว่าบาท
เออ
สามล้านห้า
จาก YouTube
อืม
จาก YouTube
เออถูก
ค่ะ
ครั้งแรกเจนนี่ก็บอกว่านี่ตอนนั้นที่มาสมัยมารายการเรานะฮะ
ใช่มารายการ
ใช่ใช่
มารายการเราอยู่
เรานี่ไง
สมัยฉันยังอ้วนอยู่เลย
ปรากฏว่าสามล้านห้าก็บอกว่าอ้าว เดี๋ยวถ้าเกิดเพลงนี้มันดังอ่ะ
ค่ะ
เออ
จะให้แบ่งให้เด็กเก้าเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออสามสิบเจ็ดสิบ
สามสิบส่วนลิลลี่เต้นเลิกคุยทั้งอำเภอเอา
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ปรากฏเวลาผ่านไป
เออ
นานเหลือเกิน
ค่ะ
เพลงก็ดังมาก
เขาบอกว่าวันที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ยอยู่ดีๆเจนนี่เนี่ยส่งเงินมาให้เขาหมื่นหนึ่ง
อืม
เขาคิดว่าอ๋อ
ค่ะ
สงสัยเป็นค่าเดินทางที่จะไปนู่นไปนี่อันนี้คือเด็กก้าวเล่าให้ฟังนะฮะ
อืม
ค่ะ
จะไปนู่นไปนี่
ค่ะ
จะได้แบบว่า เขาก็ออก
มีค่าขนมนิดหน่อย
อ่ะ ค่าขนมนิดหน่อย
เออถูกต้องคุณผู้
อืม
ปรากฏว่าก้าวก็ไปซื้อเสื้อผ้า
ชม ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเสื้อผ้าหมดไป หกพัน เจ็ดพัน
เออ
ค่าเดินทาง
ค่าที่พักอีก
ค่าที่พักอีกสรุปไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี นี้ขาดทุนไป สองพัน บาท
ใช
อื่ ม
จนวันหนึ่งเลิกคุยทั้งอำเภอให้เธอคนเดียวมันดังเหลือเกินฮะ
ประมาณสิบล้านวิวน้องน้องก้าวก็โทรไปหา
อืม อืม
โทรไปหา
เออ
ไม่ได้โทรเอาความจริงไม่ได้โทรวันหนึ่งพ่อเขา
อืม
พ่อเขา พ่อเขาเลยถามเนี่ย ดังแล้วเนี่ย
อืม
ไม่คิดจะแบ่งให้แบบว่าไม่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 แบ่งให้
เจ็ดสิบสามสิบหรอ
ไม่แบ่งให้สักนิดนึงหรอเขาก็ไม่ได้เจ็ดสิบสามสิบเขาไม่ทวงเจ็ดคืออย่างน้อยขอบคุณกันก็ได้เพราะมัน
อืม
อืม
ดังแล้ว
อืม
ดัง
ปรากฏว่ายายเจนนี่ ก็เสียกลับ
อืม
เสียกลับยังไงจะเอาเท่าไหร่ล่ะนั่นนางว่าอย่างนี้
เออ
แต่เสียงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
อืม
เออแต่ว่า
แต่บางทีมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเล่าไงหนูความที่แฉเล่ามัน
อ๋อเหรอ
โหนี่อินมากเลยนะเนี่ย
ก็ต้องมี acting หน่อย
จะเอาเท่าไหร่ล่ะ แล้วก็ส่งเงินไปให้เขาเนี่ย สองหมื่นบาท
เออ
เจนนี่เสือกไงเสือกไปโพสต์ลง Facebook ไปกระทบกระเทือนถึงพ่อเขา
อ๋
ทัวร์ก็ไปลงพ่อเขาไง
ปรากฏทัวร์ก็ไปลงพ่อของนั่นน่ะ
อ
น้องก้าว
ที่ น้องก้าวน่ะนึกออกไหมทัวร์ก็ไปลงพ่อทำไมพ่อไปทวงเงินทำไมพ่อแบบเห็นอย่างนู้นอย่างนี้ ตัวเองไอเด็กก้าวจากที่มันอยู่เงียบๆมาตลอด
อืม
มันก็บอกว่า เฮ้ยอยู่ดีๆ จะมาให้คนมาด่าพ่อตัวเอง
เขาก็ไม่ยอมไง
เออเขาก็ไม่ยอม
มาด่าพ่อตัวเองทำไม
อืม
จะมาด่าพ่อตัวเองทำไม
ค่ะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วปรากฏเขาโอนเงินมาสองหมื่นบาทพ่อก้าวทำงานแล้วโอนกลับไปเลย
โอนคืนกลับไป
โอนคืนกลับไปเลย
อืม
อ่ะ มันก็เลยเกิดขึ้นในที่สุดความมันมาโป๊ะแตก จนในที่สุดเนี่ยน้องก้าวก็เลยออกมาไลฟ์สดๆเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ ค่ะ
นะฮะ
อืม
เจนนี่พยายามขายงานให้น้องก้าวไปกับเจ้าภาพตลอดแต่เนื่องจากก้าวเนี่ยอยู่กรุงเทพเจ้าภาพเลยสู้ราคามาเจนนี่เขาพูดอย่างนี้
เออ
คือตอนหลังเนี่ยเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยก็เริ่มจะเป็นสองพี่น้องไปเต้นกันเอง
อืม
ถูกต้อง เพราะว่าพอหลังจากที่ สิบ ล้านวิวอ่ะน้องก้าวเขาก็เหมือนว่าว่า โอ้โหมาสิบล้านวิวมันต้องเป็นแตะร้อยล้านแน่ๆเลยใช
อ่าปรากฏ
อืม
่
ว่านะฮะ วันนี้ล่าสุดก้าวเข้ามาไลฟ์ชี้แจงยังไง
อืม คือเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว เพราะว่าทนเนี่ยที่เห็นโพสต์ของเจนนี่ทำให้พ่อตัวเองเนี่ยไปทัวร์ลงก็โดนด่าเนี่ยไม่ไหว จึงก็แจ้งความจริงว่าเรื่องราวเนี่ยเจนนี่เคยชวนไปร่วมงานสองครั้ง แต่ก็ปฏิเสธไปจนไปออกรายการรายการหนึ่งนะ ก็ได้รับปากนะว่าจะร่วมงานกันในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเนี่ยหลังจากอัดเสียงเสร็จนะเขาก็ให้เงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยแจ้งว่าเป็นค่าขนมนะแล้วก็ค่าเดินทาง วันถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรื่องราวเขาก็บอกว่าวันที่ไปถ่ายเนี่ยค่าเสื้อผ้ามัน หกพัน กว่าบาทเขาก็ออกเงินเอง รวมถึงค่าที่พักค่าที่กินที่อยู่มัน หมื่นสองพัน ขาดทุนไป สองพัน บาท เจนนี่นะฮะอย่างที่บอกว่าเขาก็คุยกับน้องก้าวที่จังหวัดพัทลุงคุยกับแม่น้องก้าวที่พัทลุงนะก่อนที่จะทำเพลงโดยจะแบ่งส่วนแบ่งฟังนะคุณผู้ชมค่ะเจ็ดสิบ สามสิบโดยเป็นสัญญาใจมันตรงนี้แหละมันไม่ได้สัญญาอักษรได้แหละนะไม่มีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นใจแลกใจมันก็เลยไม่ได้มีอักษรแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าไงสัญญาแบบกระดาษอะเอ
Paperwork อ่
มันก็ไม่คิดว่าจะดัง
อ
า
ด้วยแหละ
อืม
เพลงดังยอดวิวประมาณสิบล้านน้องก้าวโทรไป
อืม
โทรไปแสดงความยินดีกับเจนนี่ เจนนี่บอกว่าเพลงนี้ไม่ใช่เพลงของก้าวแต่เป็นเพลงของลิลลี่ไอตัวเล็กๆไอลิลลี่เต้นกระดิกขาดิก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 เนี่ยนะ
เออ ลิลลี่ อืม เออ
นะฮะก้าวบอกเข้าใจแต่คำสัญญาที่เคยให้ไว้ละกลับคำเหรอก้าวขอเพลงนี้ไปทำเวอร์ชั่นผู้ชายได้ไหม
อืมจะขอไปทำเองในเวอร์ชันผู้ชาย
อ่ะ